สวัสดีพวกนาย ฉันแคนดี้ วันนี้ฉันจะมาทำการเล่น map Destiny World
คือเอาเป็นว่าง่ายๆก็คือพวกนายฉันได้ไปลองค้นหาข้อมูลมาใน YouTube หรือว่า Google คือ map นี้มันเป็น map เกี่ยวกับการไล่ฆ่าอะไรประมาณนั้น เป็นแนวเอาชีวิตรอด ซึ่งฉันรู้สึกว่าคอนเซปต์มันน่าสนใจมากเลยนะพวกนาย พอดีว่าฉันไปเลื่อนๆดูหาใน YouTube map นี้ก็คนเล่นเยอะมากเลย เอาเป็นว่าวันนี้ฉันจะมาเล่น map นี้ให้พวกนายดูกันแล้วกันนะ คือ map นี้ต้องมีการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครนิดนึง ถ้านายไม่รู้ก็เวลาเล่นไปแล้วมันจะไม่ค่อยอิน กันเท่าไหร่ คือฉันจะบอกว่า map นี้มันจะเป็นแนวเอาตัวรอดอะคือเราได้รับบทบาทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าทูธก็คือตัวการ์ตูน ส่วนตัวที่จะมาไล่ฆ่าเราเนี่ยก็คือมันจะเป็นไอ้ Twisted ฉันไม่รู้มันเรียกยังไง มันเป็นศัตรูที่จะมาไล่เราอะคือไอ้พวกนั้นอะคือเรียกว่า Twisted ส่วนตัวเราอะคือเป็นตัว Truth ก็คือเป็นตัวการ์ตูน ก็คือจะเป็นตัวที่แบบเนี่ยตัวนี้เนี่ยสวัสดีฉันแคนดี้เออรู้แล้วแคนดี้ใจเย็นๆจ้าลูกเอาเป็นว่าฉันจะไปเล่นให้พวกนายดูแล้วกัน ซึ่งฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะเล่นผ่านหรือเปล่า เพราะมันเป็นการเล่นครั้งแรกของฉัน ฉันแค่ไป survey ก็คือเข้าไปดูเฉยๆโอเค งั้นเดี๋ยวไม่ว่ามันเพลงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า แบบนี้ก็คือเราต้องร่วมมือกับ Truth ต่างๆ ก็คือพรรคพวกเรานะพรรคพวกเราจะชื่อว่า Truth ก็ต้องเอาตัวรอดจากไอ้พวก Twisted ก็คือจะเป็นไอ้พวกที่มันโดนครอบงำ มันเคยเป็นทูตมาก่อนแหละ ไอ้ตัวพวกการ์ตูนอ่ะ มันเคยเป็นการ์ตูนแบบน่ารักมาก่อน แล้วมันโดนในพวก Twisted ก็คือไอ้พวกรังสีที่อะไรต่างๆ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเรียกไง ฉันเรียกว่ามันโดนครอบงำโดยบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวแล้วกัน แต่ฉันเดาว่าน่าจะเป็นน้ำหมึก <laughs> Twisted ฉันเดาว่ามันน่าจะเป็นน้ำหมึกนะ มันเรียกสั้นๆได้ว่าเป็นน้ำหมึกอะ Twisted มันโดนน้ำหมึกเข้าแล้วก็กลายเป็นตัวร้ายอะไรประมาณนั้น อือฮึอะไรอะอะไรวะนะ เขาพิมพ์อะไรกันอ่ะ O E R Speed E Go โอเค คือเราต้องทำการซ่อมสี่ราวเนาะ อ๋อ อันนี้เขาสามารถซ่อมคนเดียวได้ โอเค อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยอ่ะพวกนาย คือ เอ้ย นี่ไง ฉันเจอขนม เอ้ย อ๋อ ขนมกินได้ด้วย อะไรเหรอ อะไรเหรออ่ะฉันตามนายแล้วกันนะ อุ้ย โอเค เหมือนฉันจะเจอไอ้ตัว Twisted นะ โอ้พระเจ้า พระเจ้า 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 เพื่อนกำลังซ่อมอยู่ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ เหมือนเพื่อนกำลังโอ้ไม่นะ เพื่อนเราโดนไปแล้วหนึ่งคน ตรงนี้ยังซ่อมวาล์วอยู่ใกล้เสร็จละโอเคเสร็จแล้วหนึ่งอัน ยังเหลืออีกกี่อันเนี่ย พวกนาย โอ้ยเยอะมากเลย อันนี้ไงตรงนี้ ตรงนี้ฉันเจอแล้วอะไรอะอะไรอะไรฉันออกมาแล้ว นายจะให้ฉันซ่อมจริงไหมเนี่ย ฉันว่าฉันต้องรีบซ่อมวาล์วนี่นะ เหมือนมันจะเป็นแนวคล้ายๆ Dead by โอ้พระเจ้าชิปโอไม่นะ ฉันทำมันพังอ่ะ ไม่เป็นไรซ่อมใหม่ได้ Great job อุ๊ยฉันตกใจหมด เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ไม่นะ ไม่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  เดี๋ยวนะ นายล่อมาหาฉันทำไมเนี่ย โอ้ไม่ ฉันโดนกัดเลยเนี่ย ฉันโดนกัดไอ้โดยไอ้พวก Twisted กัดแรงมากเลย พวกนายล่อมันไปตรงอื่นก่อนนะฉันขอซ่อมก่อน โอเคเรียบร้อย ซ่อมเสร็จแล้ว 3 อัน อันสุดท้ายอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ไม่นะนาย นายเหลือหัวใจเดียวแล้วเนี่ย อันสุดท้ายอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ไง เนี่ยเพื่อนกำลังซ่อมอยู่ เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะพวกนาย มันบอกว่า do don't open อย่าเปิดประตูนั้นเด็ดขาด มีอะไรกันแน่นะ น่าสงสัยมากเลย โอ้ไม่นะพวกนาย นั่นสินะไอ้พวก Twisted โอ้ฉันว่าฉันรอดอยู่ ฉันควรจะวิ่ง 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 วิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาแล้วพวกนาย เย้ เรารอดกันแล้ว แล้วว่าแต่แบบนี้เล่นยังไงกันเนี่ย ฉันงงมากเลย อุ๊ย มันมีอะไรมาขายด้วย 60 60ทาเพชร60ทาพัททาทาเป็ดทาเป็ดทาเป็ดทาเบส <laughs> ไม่เพลงอะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ซื้อเลย โอ้ไม่นะพวกนาย ปลอ2เกมนี้ไม่ได้มีแค่ประตูเดียว มันมีหลายประตู โอเค ฉันก็กำลังคิดอยู่เลยว่า ถ้าให้เล่น 8 คนแล้วมันง่ายขนาดนี้โอเครอดไป <laughs> ไม่นี่ไงฉันเจอแล้ว ขออนุญาตซ่อมก่อนแล้วกันนะ เหมือนเกมนี้มันจะมีเนื้อเรื่องมันอยู่ก็คือเป็นคนคนหนึ่งที่ ทำเกี่ยวกับพวก ink sac อะไรสักอย่างอะเกี่ยวกับน้ำหมึก แล้วก็ทำหกขึ้นมาเป็นคนเราด้วยนะ แล้วก็ไอ้พวกการ์ตูนนี้มันมีชีวิตขึ้นมาโดยอะไรก็ไม่รู้ ฉันยังไม่ได้อ่านในเรื่องเลยเลย ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันแค่พูดไปตามปริยายที่ฉันเห็น พวกนายก็อย่าว่าฉันแล้วกันนะ Great job แน่นอน อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะโอ้ไม่นะ อะไรอะมันคืออะไรอะพวกนายใกล้เต็มโหลแล้ว Great job ซ่อมแล้วหนึ่งอัน เรียบร้อย yippee อะไรอะพวกนายเขาเป็นไรอะโอ้ไม่นะ เขากำลังจะกลายเป็น Twisted เราควรทำยังไงดีกับเขาเนี่ย ฉันไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่ฉันรู้ก็คือ ฉันเก็บก่อนแล้วกันนะ เหมือน map นี้มันจะไม่ได้ให้เราทำแค่การหันวาล์วอย่างเดียวนะ เหมือนจะต้องเอาตัวรอดแล้วก็ช่วยคนหาทางออกจากที่นี่ฉันว่า map มันน่าจะเป็นอย่างนั้น map มันน่าจะไม่ให้เล่นง่ายขนาดนั้นโดยที่ว่ามาหันวาล์วอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันดูมีอะไรมากมายเหลือเกิน <laughs> เอ้ย นายจะล่อมาตรงนี้ทำไมเนี่ย นายดูมันสิ โอ้ไม่นะ ขออนุญาตหันวาล์วก่อนเลย นาย นาย นายเอาไปตรงอื่นก่อน โอ้ยเวทชอบ เดี๋ยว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 อย่ามาตรงนี้สิพวกนาย พวกนาย พวกนาย พวกนายอย่ามาตรงนี้สิพวกนาย มีคนโดนกินไปแล้วดิ I don't want to be alone ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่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 เมื่อกี้เหมือนมันมีอะไรสักอย่างเห็น มันมีอะไรสักอย่างเห็น I can take it my animal โอ้พระเจ้า เจอฉัน รอดตายไป โอ้สายไฟ ทำให้การซ่อมเร็วขึ้น เร็วมาก ๆ ด้วย Great job แน่นอน คาวาอี้คุณหนูคาวาอี้ I got here โอเคโอเคโอเคไปไปไปว่ามาเพื่อน มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนวิ่งไปทางอื่นแล้วเพื่อน โอ้ย ไปเพื่อนไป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  I am helping โอเคโอเคโอเค good job good job เพื่อน เก่งมากเก่งมาก เอวิโตเอวิโตเอวิโตมาแล้วมาแล้วฉัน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 มาแล้วโอ้ไม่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 อุ้ยโดนกัดไปหนึ่งทีเลยอุ้ยรอดตาย เหลือกันแค่5คน อันนี้คืออะไรเนี่ย Eduri Speak ฉันเอานี้แล้วกันนะ Instation Max Stamina and the Tooth by 10 คือมันจะจ่าย 10 Stamina เราเพื่อทำการ dash ไปข้างหน้าหนึ่งรอบ อุ้ยเจ๋งอยู่นะ ฉันว่าเกมนี้มันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วขอดูหน่อยมันคืออะไรนะ คือเขาบอกว่าให้เรา อ๋อ นี่คือตัวเราเหรอ นี่คือทูตแล้วไอ้พวกอะไรนี่ซ่อง <laughs> มันอ่านว่าอะไรนะ ฉันลืมเอันนี้ก็ต้องซ่อมวาล์วเหมือนเดิม 4 อัน ฉันไม่รู้ว่ามันมี front หรือว่าไอ้คำว่า front ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันแปลว่าอะไรนะ แต่ฉันเดาๆก็มันเหมือนคล้ายๆกับโอ้พระเจ้า มันเดินมาแล้วนี่มันไม่เห็นอุ้ยรอดตายไปรอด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 อยู่อุ้ยซ่อมที 2 อันพร้อมกันเลยเนี่ยฉันไม่รู้ว่ามันมีกี่ front นะ ก็คือมันบอกว่า machine complete อันนี้ก็คือให้ซ่อม machine 4 อันเหมือนเดิม โอ้ไม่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 ทำไมมันอยู่ดีๆมันก็เดินมาตรงนั้นเนี่ยไอ้บ้าเพื่อนเหลือหัวใจเดียวตรงนี้ห้องมืดด้วย กินขนมเลย โอเค เดี๋ยวฉันจะพยายามไปลองอ่านเนื้อเรื่องนี้ดูนะ สมมติถ้าพวกนายชอบดูกันที่ฉันเล่นอย่างเงี้ยอ่ะฮะ โอ้ไม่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 เหมือนเจ้าพวกนี้มันจะตาบอดนะฉันคิดว่างั้นเจอขนมด้วยมีคนซ่อมอยู่ไหมโอเคซ่อมเสร็จยัง พัดลอก เราหนีกันดีกว่าฉันต้องเก็บ stamina ไว้วิ่งนะโอ้วิ่งไปละวิ่งแสกอยู่ด้านหน้า โอ้ไม่ไม่มันเห็นมันเห็นฉันมันเห็นฉันมันเห็นฉันโอเครอดไป อะไรอะ <laughs> มันบอกว่าอวตารน่ารักอะไรเนี่ยไอ้แต่คืออะไรอะฉันเดาว่าไอ้นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ตัวล่ออันนี้น่าจะฮิวอันนี้ก็น่าจะฮิวเหมือนกันฉันไม่ซื้อ คอมมอส dead อะไรอะคอมมอสตายแล้วเหรอคือคอมมอสก็คือไอตัวทูตเหมือนเราอะที่อยู่ในนี้อะที่เขาอยู่เป็น player เหมือนเราอะแตกหนึ่งส่วนพี่สวยแล้วโอ้ไม่นะทูต map นี้มันดูเหมือนจะไม่น่ากลัวแต่นั่นไงอ๋อ โอเคจะตกใจหมดเลยมันน่าจะไม่มีอะไรนะตอนนี้ในประตูนี้มีอะไรอะน่าสงสัยนะเนี่ยฉันว่าในที่ที่ฉันอยู่ตอนนี้มันไม่น่าปลอดภัยเท่าไหร่มันดูวังเวงไปหมดเลยมันดูน่ากลัวมากเลยอะพวกนายนี่เขาซ่อมอยู่เขาซ่อมเสร็จแล้ว ฉันเจอแล้วฉันเจอที่ปั่นอีกที่หนึ่งละ ฉันปั่นเองเพื่อน good job เพื่อนอันนี้ เดี๋ยวดิ <laughs> ทำไมอะทำไมเพื่อนถึงอยากซ่อมอะอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าซ่อม กินบ็อกซี่โคล่าด่วนๆเลย อะไรอะ โอ้ไม่นะพวกนายเลือดฉันเหลือหัวใจเดียวอะเป็นเพราะฉันกินขนมเยอะเกินเหรอตอนนี้ฉันก็ไม่กล้าหยิบนี่ไงฉันเจอแล้วไม่นะเพื่อน โอ้ โอ้ ไม่นะเพื่อน ฉันเห็นนายโดนต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะ พวกนาย map นี้มันบ้าอะไรวะเนี่ย มันจะเหมือนเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะ แต่พอดูดูดีๆเนี่ยมันเถื่อนกันมากเลยอ่ะ มันกินกันไม่เลือกหน้าเลยอ่ะ ฉันไม่เก็บไปก่อนนะนาย ฉันว่าเราควรวิ่ง วิ่ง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  เดมี่ ฉันเห็นตัวเหมือนนายด้วยเนี่ยเขาแดกอีกคนนึงต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะ หรือว่าเป็นนายที่แดกเขาไปแล้วอ่ะฉันว่าฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันเอานี่แล้วกันนะ มันคืออะไรเนี่ย cooldown by ฉันอ่านไม่ทัน โอเค generation เอ้ย generating room next door นี่คือที่ไหน อันก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือบอลฉันไม่กล้าเก็บอันนี้เลยอ่ะ คือฉันเก็บแล้วฉันจำได้ว่ามันมีตัวนั้นเด้งขึ้นมา ฉันก็ไม่กล้าเก็บอีกเลย เฮ้ย ผ้าพันแผล โอ้ยนี่ไง โถ ฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีผ้าพันแผล มีเทปด้วย เก็บมาแล้วกัน มีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย มันเป็นห้องเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรเปลี่ยน จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเนาะ เพราะมันเดินเดินมาแล้วอ่ะ โอเค มีที่ปั่น2อัน โอ้พระเจ้า มันเห็นฉัน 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 หลบ ฉันหลบ ปลอดภัยดี ตรงนี้เพื่อนกำลังซ่อมแซมอยู่ โอเค ปลอดภัยนะ ปลอดภัยอยู่ มีที่ปั่นตรงกลาง2อัน ฉันไปปั่นก่อนดีกว่า มันจะปลอดภัยนะตรงนี้ โอเค โอเค ปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยอยู่ โอเค great job อีกรอบนึง โอเค ปั่นได้สวย อีกรอบนึง ปั่นได้สวย ใกล้เต็มแล้วดิ โอเค สุดยอด เหลือแค่อันเดียวเพื่อนกำลังปั่นอยู่ ฉันขอไปสำรวจก่อนแล้วกันนะ ฉันไม่รู้ว่ามันมีกี่ประตู แต่จะลองพยายามไปให้เร็วที่สุดแล้วกันนะ ไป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 เร็วเร็วนายวิ่ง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 เฮ้ยทำไมนายจับเร็วจังอะพวก เดี๋ยว ทำไมนายวิ่งเร็วจังอะไม่นะไอหัวขาวโอ้เดี๋ยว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  ยา รอดตายไปโอเคห้องต่อไปตอนนี้เหลือกันแค่2คนมันมีห้อง6มาแล้ว คือเพื่อนเราตายไปแล้วเราเหลืออีก2คนเองอะแล้วอีกคนนึงหลุดไปด้วยฉันก็ไม่เข้าใจว่าหลุดไปได้ยังไงนี่มันที่ไหนเนี่ย นี่ฉันไม่กล้าเก็บอะอ๋อ ร้านอาหารเหรอใช่ ใช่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 จริงด้วย พวกนายเห็นตัวอะไรไหมมันวิ่งเร็วมากเลยอะฉันว่าฉันควรจะปั่นตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็ไปปั่นตรงนั้นต่อถ้าเอาแบบปลอดภัยจริงๆอะนะต้องรีบปั่นให้เสร็จนะเนี่ย งั้นมันมาแน่เลย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่นะมันไม่เห็นฉันเหรอฉันไม่รู้ว่ามันเห็นฉันหรือเปล่า แต่มันเดินผ่านฉันไปเลยอะพวกนายอย่าเพิ่งมาแล้วกันนะเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว โอเคมีตรงไหนอีก เก็บเทปด้วยแบบนี้มันพวังอะพวกนาย ไอ้นกตัวบ้านั่นอันตรายมาก ตรงที่ซ่อมตรงนี้อันตรายมากเลยพวกนาย ตอนนี้ฉันเหลือคนเดียวแล้วเนี่ย ฉันควรทำยังไง โอ้พระเจ้าแค่หลบตรงนี้มันก็รอดแล้วเหรอ โอเค แปลกๆนะแบบนี้ แต่ก็ใช้ได้อยู่ โอเค เห็นแล้ว สวย ขอกินเลยแล้วกัน ซอส6ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีที่ซ่อม มีแค่ที่ซ่อนอย่างเดียว นี่ห้องของใครอ่ะ Staff Only Area ห้องของพนักงาน Staff โอ้ไม่นะไม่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 ฉันเห็น โอเค มันเดินผ่านใช่ไหมล่ะ มันจะไม่เห็นฉันนะ โอเค มันไม่เห็นฉันจริงๆด้วย เสร็จ วิ่งเลย วิ่ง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 ให้เร็ววิ่ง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 ให้เร็วรอดแล้ว โอเค มาถึงห้องที่7เอานี่ดิ มันเป็นขึ้นรูปซ่อมขึ้นมา ฉันก็เลือกไปเลย เหมือนมันจะทำการซ่อมเร็วขึ้นด้วย ฉันเจออุปกรณ์ที่มันซ่อมเร็วขึ้นประมาณ2 3 4 5 อันที่เหลือฉันไม่รู้ มันจบกันที่ห้องไหนกันแน่เนี่ยกำลัง generate โอ เค ห้องคล้ายๆเดิมเลยนะเนี่ย คือฉันงงอย่างหนึ่ง คือมันโล่งขนาดนี้มันไม่เห็นฉันได้ยังไงยา น่ากลัวอยู่นะเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเติม เป็นมินิเกมไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว วิ่งเลย โอ้พระเจ้า มันวิ่งเร็วอยู่นะ alright what's next โอ้พระเจ้า โอเค เหมือนฉันจะ โอเค เหมือนฉันจะรู้แล้ว ต้อง มันมีทั้งหมด10ห้องพวกนาย โอเค โอ้อันนี้ห้อง8แล้ว เกมนี้เล่นนานอยู่นะ จะให้พูดดีๆ แล้วตรงๆ คือนานเอาเรื่องอยู่ โอเค ฉันขอแปะเทปแล้วกัน มีที่ซ่อมที่ไหนไหมที่อันตราย ไอตรงนี้ก็อันตรายเหมือนกัน ฉันก็ซ่อมเลยดีกว่า เจอตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นให้มันเสร็จเลยแล้วกันนะ โอ้มันเห็นฉัน วิ่งเลยวิ่ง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 โอ้มันอยู่ตรงนี้ด้วย มันเห็นฉันอีกเหรอ โอ้โห2ตัวเลยพวกนาย ห้องนี้มีทั้งหมด5อันให้ซ่อม โอเค ได้เดี๋ยวตัดไปตอนซ่อมเสร็จทั้งหมด5อันเลยแล้วกันนะ เสร็จแล้ว โอเค วิ่งเลยวิ่ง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 ฉันมาแล้ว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  รอดตาย Yippee เอาอะไรอ่ะ Tooth Grinding Setting 1 HP เอานี่แล้วกันนะฉันไม่รู้มันคืออะไร Dandy Shop น่าจะมีผลเกี่ยวกับการโอ้มันเจนห้องใหม่ให้เลยอ่ะโอ้ โอเค โอ้ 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 my god มันเริ่มจะน่ากลัวแล้วตอนนี้ ตอนแรกฉันยังมองเห็นเป็นเกมปกติอยู่แต่หลังๆมามันเริ่มไม่ใช่แล้วพวกนาย ต้องไปหาที่ปั่น โอ้โห โอ้ย โดนหนึ่งทีเลย โอ้โห โดน พวกนาย เอาดีฉันต้องซ่อมไอ้บ้านี่ในความมืดนี่นะ หัวใจเดียว ฉันจะพยายามแล้วกันนะ ฉันบอกเลย ฉันเล่นแบบนี้ครั้งแรก โอ้ my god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  โอเค มันไม่เห็นฉันนะ ซ่อมอย่างนี้ในความมืด จะบ้าหรือไงเนี่ย มันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละ ไอตัวแดงๆนั่นมันตัวอะไรวะนะ ในแมปนี้มี2ตัว ตัวแดงกับตัวหนึ่ง ซึ่งฉันไม่รู้เหมือนกันอีกตัวนึงมันคือตัวอะไร Get shop เสร็จหนึ่งอัน จะวิ่งไปดู มันไม่ใช่ตรงนี้ดิ ตรงนี้ไง เสร็จอีกหนึ่ง โอเค รอดไป โอ้ย อาหารเป็นพิษ อันนี้ฉันชะโงบหน้านี่ไม่ใช่อะไรนะ ฉันพยายามมองอยู่ว่า มันจะมาตอนไหน เอ๊ะ ฉันซ่อมก่อน เอาดี เอาจริงปะเนี่ย พวกแกเดินผ่านฉัน 3 4 5 รอบแล้ว พวกแกไม่เห็นฉันจริงๆดิ พวกโง่เว้ย โอ้ไม่ฉัน Return to lobby เลยเอาเป็นว่าเกมนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ น่ากลัวเรื่องสลับตีสองเอ้ยตีสองก็เอาเป็นว่าถ้าพวกนายอยากให้ฉันเล่นแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะพอดีว่า map นี้ฉันก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่เนื้อเรื่องฉันก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันเกิดขึ้นอะไรกับไอ้พวกทูตต่างๆทำไมมันโดนไอ้ตัว twist กลืนกินอย่างนั้นใครไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็อธิบายให้ฉันฟังด้วยแล้วกันนะกดไลค์ให้ฉันด้วยแล้วกันนะพวกนายไว้เจอกันนะครับฉันขอตัวก่อนละไปนอนแล้วตีสองแล้วดึกมากเลยระวังให้พวกทวิตเข้าฝันนะพวกนาย